สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่กับรถจักรยานยนต์ HONDASPACY i นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านนะครับมาทำการเปลี่ยนซีลเพลาข้อเหวี่ยง และซีลเฟืองท้ายนะครับ นะ เดี๋ยวเราพอนักศึกษาเขารื้อเสร็จเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาประกอบผลงานมาเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ในการจะถอดเปลี่ยนซีลนะครับก็คือเราก็จะต้องถอดฝาครอบห้องสายพาน ซึ่งของ Spacy i เนี่ยนะครับก็คือพอถอดเสร็จปั๊บก็จะเจอสภาพเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ผมก็จะให้นักศึกษาเนี่ยเขาได้ถอดชิ้นงานทบทวนไปด้วยนะครับ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการถอดผู้เล่หน้าผู้เล่หลัง อ่ะถอด ผู้เล่หน้าครับ
บิดเลยนะครับ
อ่า คือในการถอดจริงๆเนี่ยคือใช้บล็อกลมนะครับแต่ตอนเนี้ย เราแค่คลายเอาไว้อ่าประมาณพอประมาณก่อนนะครับ เราอยากจะถอดผู้เล่ไหนก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะสะดวกกันแล้วกันนะครับ ถือว่าดูทบทวนไปอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเอาหลบไปเลยครับเอาหลบไปที่อื่นก่อนเลยอ่ะโอเคครับ ถอดผู้เล่หน้าครับ ไฟฉาย อยู่ไหน ดูไหมครับไฟฉายอยู่ไหนเอ่ย อ่าเอาตัวฝาครอบลูกข่างกับลูกข่างออกมาเลยครับ เจอไหม เพราะเดี๋ยวตรงนี้มันมืดอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวหลบครูไปเลยครับเจอไหม เห็นเห็นไฟฉายไหม
มันไหลไปไหนแล้ว
อ่านะครับ
เอานี้ไปก่อนจ้ะ
ที่ที่ที่ท่านเห็นว่ามันสะอาดอย่างนี้คือเราล้างมาก่อนแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านที่ชมคลิปก่อนหน้านี้ท่านก็จะเห็นนะครับว่ามันสกปรกอย่างเขอะในระดับหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูนะครับคือซีลตัวนี้เนี่ยนะครับผมเรียกซีลปลายเพลาข้อเหวี่ยงด้านซ้าย นี่นะครับสภาพซีลนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆอ่าผมก็ไม่แน่ใจนะพอเข้าไปใกล้ท่านจะเห็นไหมฮะเนี่ยนะซีลที่ถูกตีมาจนเยินเลยครับ นะแล้วซีลตัวนี้คือมันรั่วนะครับน้ำมันเครื่องมันจะไหลออกมาตรงนี้ นี่นะฮะ เนี่ยตรงปลายนิ้วชี้ผมเนี่ยเนี่ยรอยถูกตีมาเยินเลยครับ อันนี้คือซีลปลายเพลาข้อเหวี่ยง ทีนี้มาดูซีลเฟืองท้ายบ้างครับซีลเพลาเฟืองท้ายท่านดูให้ดีนะครับ ท่านเห็นไหมฮะซีลตัวเนี้ยใส่มาไม่สนิทครับตอกไว้ไม่สนิท นะฮะ ยังตอกซีลไม่สนิทเลยนะครับ หรือท่านอาจจะมองในแง่ดีก็ได้ว่าแรงดันน้ำมันในห้องเฟืองท้ายมันดันออกมาก็แล้วแต่ท่านนี่นะครับไม่สนิท นะที่ตัวชามคลัตช์หลังตัวนี้นะครับ อันนี้ ผมให้ลูกศิษย์ทำความสะอาดนะครับจะมีคราบน้ำมันเกาะอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนซีลทั้งสองตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีขั้นตอนทำอย่างไร เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้อง ถอด กิ๊บล็อกนะครับกิ๊บล็อกไม่เอาครับ ใช้คีมหุบแหวนนะครับคีมหุบแหวนนะครับ น่ะหนีบกิ๊บล็อกออก นะฮะ นะถอดกิ๊บล็อกออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับคือโดยส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ผมจะมี อ้าวที่แงะซีลนี่นะ ผมจะมีตัวชุดแงะซีลนะครับเนี่ยฮะแงะซีล แต่เนื่องจากว่าซีลเนี่ยมันมีขนาดใหญ่นะครับเครื่องมือตัวเนี้ยมันแงะไม่ออก ถ้าเป็นร้านซ่อมทั่วๆไป เขาอาจจะใช้ไขควงหรือเหล็กอะไรก็แล้วแต่ก็คือมางัดซีล ผลที่ตามมาก็คือนะครับเพลาข้อเหวี่ยงตรงเนี้ยจะเป็นรอย เมื่อเพลาข้อเหวี่ยงตรงเนี้ยมันเป็นรอยนะครับท่านจะเปลี่ยนซีลอีกกี่ตัวคือมันก็รั่วเหมือนเดิม เพราะว่ารอยที่เพลาข้อเหวี่ยงตรงเนี้ยมันจะไปกัดซีลพัง หลายๆท่านก็ทราบและหลายท่านก็ทำนะครับผมก็จะใช้วิธีนี้นะในการถอดคือหาตะปูแหลมๆหรือเหล็กแหลมๆมานะครับ แล้วก็ตอกไปที่ซีล อ่านะต่อให้ซีลมันทะลุเป็นรูลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วหาสกรูเกลียวปล่อยขันลงไป ผมจะไม่ขันสกรูเกลียวปล่อยจนกระทั่งปลายเกลียวเนี่ยไปยันกับผิวชิ้นงานข้างล่างเพื่อดันซีลออกนะครับ เพราะเราไม่แน่ใจว่าเมื่อเราขันลงไปแล้วเนี่ยจนกระทั่งปลายสกรูเกลียวปล่อยเนี่ยมันไปยันกับชิ้นงานข้างล่างเนี่ยแล้วมันไปสร้างความเสียหายให้กับชิ้นงานข้างล่างหรือเปล่า นะครับผมจะทำแค่เพียงขันมันลงไปเท่านั้นนะครับ ขันสกรูเกลียวปล่อยลงไป นะแค่มัน เกลียวมันเข้าไปติดนะครับหลังจากนั้นผมจะใช้คีมล็อก นะท่านจะใช้คีมล็อกตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ อ่าจับที่ซีลนะครับ แล้วก็ดึงซีลออกมา เนี่ยแค่นี้ครับ นะ เพราะฉะนั้นการทำอย่างนี้นะครับไอ้ผิวชิ้นงานที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะ ผมย้ำนะครับว่า ผมจะไม่ขันสกรูเกลียวปล่อยตัวนี้ลงไปยันผิวชิ้นงานข้างล่าง เพราะเราไม่รู้ว่าผิวชิ้นงานข้างล่างเนี่ย มันคืออะไรมันสำคัญแค่ไหนนะครับทำอย่างที่ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับขันเข้าไปแค่สกรูเกลียวปล่อยมันเกาะซีลได้แล้วก็เอาคีมดึงออกมานะครับหลังจากเราดึงซีลออกมาได้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำความสะอาดนะครับ ผิวชิ้นงานตรงนี้ นะตรงนี้ถ้าเราเติมน้ำมันเครื่องไว้เยอะนะครับน้ำมันเครื่องจะไหลออก นะครับ แล้วที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับว่า ผมใช้ประโยชน์จากเครื่องมือตัวเนี้ยตัวที่ใช้ถอดซีลเนี่ย เอามาใช้ขูดร่องอะไรต่างๆได้นี่นะฮะมันมีร่องอยู่เนี่ยฮะเนี่ยผมก็ขูดท่านเห็นไหมครับ หลายคนบอกว่า ก็เอาซี่ลวดในร้านมาตี คุณทำได้คือผมก็ทำได้ครับ แต่คุณเอาซี่ลวดมาดัดเนี่ยนะครับซี่ลวดสมมตินี่คือตัวซี่ลวดแล้วคุณมีด้ามไหมคุณต้องมานั่งทำด้าม ในขณะที่เครื่องมือชุดนี้ของผมเนี่ย ชุดหนึ่งสี่ตัวมันยังไม่ถึงร้อยบาทมีด้ามมาให้มีข้องอมาให้ ให้ใช้ตั้งหลายรูปแบบนะผมยอมเสียตังค์อ่ะคิดง่ายตัวละยี่สิบห้าบาท นะไม่ต้องมานั่งเจียให้เศษหินเจียกระเด็นเข้าตาด้วยนะครับ อ่าวันนั้นในร่องเนี่ยผมก็จะใช้เครื่องมือตัวเนี้ยเขาเรียกว่าประยุกต์การใช้งานครับเนี่ยครับเนี่ยขูด นะโซ่ราวลิ้นมันตกมันหล่นลงไปอะไรพวกนี้นะฮะผมก็ใช้พวกนี้นะครับประยุกต์เอานะครับ อ่านี่คือร่องใส่กิ๊บล็อกนะครับผมก็ขูดทำความสะอาด อ่า เอาผ้าแห้งเช็ด อ่าตรงนี้จะเป็นโรคประจำตัวเลยนะครับนะ ของรถสายพาน Honda นะครับซีลตัวนี้ชอบรั่ว อ่านะครับขูดผิวชิ้นงานให้ดีนะครับ เนี่ยนะมันมีด้ามจับครับสบายๆถนัดมือด้วยครับ นะฮะ ผมว่าไปซื้อบุหรี่ดูดซองหนึ่งก็หมดไปครับแถมได้มะเร็งปอดมาด้วยนะ นะฮะซื้อเครื่องมือนี่สี่ตัวร้อยหนึ่งใช้กันไม่รู้เท่าไหร่ครับ พอดีลูกศิษย์ผมเขาดูดบุหรี่อยู่ด้วยเหมือนกันกระทบกระเทือนจิตใจเขาอีกนะ นะเลิกได้ก็เลิกนะครับ โอเคนะ นะเช็ด อ่าทำความสะอาด นะ ท่านตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะฮะตรงเพลาข้อเหวี่ยงตรงนี้นะครับตรงจุดที่จะสัมผัสกับซีล ถ้ามันมีร่องรอยถลอกปอกเปิกมาก่อนหน้านี้นะครับท่านต้องถ่ายรูปยืนยันไว้ให้ลูกค้าเขาดูด้วยนะครับว่ามันเสียหายมาก่อนหน้านี้แล้วไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวจะโดนลูกค้าต่อว่า อะไรเพิ่งเปลี่ยนไปพอไปทำร้านอื่นรั่วอีกแล้วหรือนะครับ อ่าอันนี้ผมลองลูบๆดูก็ยังโอเคนะยังเรียบๆอยู่ อ่าชิ้นงานตรงนี้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะประกอบ นี่นะครับซีลตัวใหม่ อ่า ก็จะทาจาระบีบางๆ คือตรงนี้เขาก็มีจาระบีมาให้อยู่แล้วนะครับแต่ผมจะทาอีกหน่อยนึงนะทาที่ผิวสัมผัสชิ้นงานนะครับ ลูกศิษย์ที่เขามาเรียนกับผมเขารู้นะฮะเวลาผมจะประกอบอะไรผมจะทาจาระบีบางๆก่อนเขาหยิบมารอให้เลยนะครับอ่าทานะครับ ทาที่ผิวสัมผัสของซีล ทาบางๆนะครับ
ขึ้นอีกครับ
อ่าช่วยดูให้ด้วยนะ อ่า หรือท่านบอกว่าท่านจะมาทาที่ผิวสัมผัสของแข้งตรงนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านสะดวก หลังจากนั้นจะใส่ซีลตัวใหม่ อ่านะครับหมุนหมุนดันดันกดกดมันเข้าไปนะครับอ่า แล้วเราก็ใช้มือเราดันเข้าไปก่อนนะใช้มือใช้นิ้วเราดัน นะ คงไม่ต้องสร้างเครื่องมือพิเศษกันมาหรอกนะครับตัวนี้นะครับ อ่าผมไม่แน่ใจนะในศูนย์บริการเนี่ยเขามีเครื่องมือพิเศษสำหรับตอกตัวนี้ไหม อ่าผมก็ประยุกต์เอานะครับ อ่าถ้าท่านทำบ่อยนะครับทำเป็นอาชีพเลยนะครับท่านจะไปสร้างเครื่องมืออะไรมาก็เรื่องของท่านนะครับนะ อ่าดูให้ดีนะครับว่าซีลเนี่ยนะครับมันลงไปนั่งบ่าเรียบร้อยไหม อ่าผมคิดว่านะครับซีลน่าจะลงไปนั่งบ่าเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเช็ดคราบจาระบีส่วนเกินออก นะครับ เช็ดทำความสะอาดตัวกิ๊บล็อก นะครับหลังจากนั้นก็ใส่ตัวกิ๊บล็อก อู้ย นะครับทีนี้โดยส่วนตัวผมนะครับเวลาผมใส่กิ๊บล็อกตัวนี้นะครับผมจะให้ปากกิ๊บล็อกมันอยู่ข้างล่าง เพื่อว่าเวลาซีลตัวเนี้ยมันเกิดการรั่ว น้ำมันเครื่องที่ไหลผ่านซีลมาเนี่ยจะได้ไหลลงมาที่แข้งนี้ แล้วไหลออกมาด้านนอกคือเตือนเจ้าของรถเลย มันไม่ใช่เทคนิคพิเศษนะครับผมย้ำนะมันคือเรื่องส่วนตัวของผมนะครับนะผมก็จะจัดตำแหน่งให้เขาอยู่ด้านล่าง นะครับอย่างนี้นะ เวลารั่วไหลก็จะได้ไหลลงมานะครับจะได้รีบแก้ไขได้ทันนะครับ นะฮะ อ่าโอเคนะกิ๊บล็อกเข้าไปล็อกเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ท่านดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลงไปในร่องเรียบร้อยแล้วนะครับจัดตำแหน่งนะครับก็เป็นนั้นว่าซีลเพลาข้อเหวี่ยงข้างซ้าย นะครับถูกเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับของแท้ นะครับ ราคาตัวละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับซีลตัวนี้ แต่แพงค่าแรงนะครับเพราะว่าต้องรื้อฝาครอบสายพานถอดสายพานถอดผู้เล่หน้าหลังต้องล้างทำความสะอาด นะท่านไปซื้อซีลตัวนี้มาสมมติผมสมมติราคานะครับท่านไปซื้อซีลตัวนี้มาหกสิบบาท เออ แล้วท่านทำเองไม่เป็นท่านอาจจะโดนค่าแรงหรือตรงเนี้ยถอดเปลี่ยน หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยก็แล้วแต่ร้านจะคิดนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะ เป็นนั้นว่าจบนะครับนี่นะท่านดูร่องรอยที่เขาตอกมาก่อนนะนี่เห็นกลางไหม
กลางครับ
นี่นะเนี่ยเขาตอกมายับเยินเลยนะครับ อ่ะทีนี้ไปดูซีลเฟืองท้ายบ้าง อ่ะซีลเฟืองท้ายก็เหมือนเดิมครับตัวนี้คือตอกมาไม่สนิท ท่านบอกว่า ก็แล้วทำไมครูไม่ตอกกลับเข้าไปให้สนิทเลยคือมันเอียงมานะครับมันเอียงมา พอมันเอียงมาเวลาล้อมันหมุนมันหมุนอย่างนี้นะครับ ผิวหน้าสัมผัสซีลมันก็สึกไม่เท่ากันนะครับ แล้วในบางคันนะครับถึงแม้ว่าท่านจะเปลี่ยนซีลตัวนี้ใหม่ของแท้ เปลี่ยนไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็รั่วเหมือนเดิมเพราะว่า ลูกปืนเฟืองท้ายกับตัวเฟืองท้ายมันสึก พอมันสึกปุ๊บเนี่ยเวลามันทำงานเนี่ยมันจะคอนอย่างเงี้ยท่านดูนะครับผมขยับให้ดูเห็นไหมเนี่ย
อืม
เห็นไหม มันมีเสียงอะไรครับทำไมเปลี่ยนแล้วมันรั่วท่านต้องดูชิ้นงานของท่านด้วย นะขอพูดไม่สุภาพนะครับไอ้พวกตะบี้ตะบันขับชอบยกล้อโชว์นะครับ นะขับอะไรก็พังหมดนะครับนะ เขาถึงมีสุภาษิตพูดนะขี่ควายควายยังตายเลยครับ นะขี่เป็นอย่างเดียวฮะยกล้อเป็นอย่างเดียวแต่ดูแลอะไรไม่เป็นเลยเนี่ยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมดันขึ้นลงลงล่างบ้างเนี่ยเห็นไหมฮะ
ไม่ยก
อ่าเนี่ยฮะ เนี่ย คือเรื่องปกตินะสึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับ ถ้ายิ่งไม่ดูแลยิ่งพังเร็วกว่านี้อีก อ่ะ แล้วตรงนี้นะครับนี่นะตรงเนี้ย ตรงปลายไขควงผมนี่นะตรงนี้มีรอยนี่นะนี่รอยตรอยตอกนะครับนี่ตอกมาโดนแข้งนี่หนึ่งจุด นี่หนึ่งจุด นี่หนึ่งจุดสามจุดนะครับนี่เจ้าของก็นั่งดูอยู่นะครับเนี่ยเนี่ยรอยเขาตอกผิวสัมผัสแข้งเป็นรอยมานะครับ อ่ะวิธีเอาออกก็เหมือนซีลตัวหน้านะครับผมก็จะเอา ตะปูคอนกรีตนะครับทำให้มันแหลมแหลม ท่านจะแงะเลยก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตีกิ๊บตัวเล็กๆตอก อ่า อันนี้มันยุบเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าที่ตัวซีลเนี่ย มันจะมีเหล็กหรือสังกะสีบางๆอยู่นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้นี่นะฮะ เครื่องมือถอดซีลเกี่ยวดูนะครับ อ่าเกี่ยว อันนี้ตัวเครื่องมือมันไม่ได้เป็นรอยนะครับเกี่ยวได้แล้วผมก็ระวังอยู่นะครับผมก็จะเกี่ยวซีล นะ ที่ร้านก็มีครับที่ร้านมีซี่ลวดเพียบเลยทำเองก็ได้ครับเข้าใจฮะท่านคิดอย่างนั้นผมก็เคยทำครับนะแต่ผมซื้อนี่ผมบอกนะครับว่าสี่ตัวไม่ถึงร้อยเลยฮะเอาตัวละยี่สิบบาท ใช้งานได้สารพัดประโยชน์หลากหลายดูเลยครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ออกแล้วครับง่ายดายเลยนะ แล้วก็เช่นเดิมครับพอออกมาเสร็จปุ๊บก็เช็ดทำความสะอาด นะครับ ในระหว่างทำความสะอาดท่านก็ตรวจสอบนะครับว่าไอ้ผิวเนี่ย แกนเฟืองท้ายหรือเพลาเฟืองท้ายเนี่ยมันเป็นรอยหรือเปล่านะครับ ถ้ามีรอยอะไรที่สึกหรอเนี่ยท่านถ่ายรูปนะครับแจ้งเจ้าของเลยนะครับว่า มันเป็นมันเป็นผลงานจากร้านก่อนหน้านี้หรือเป็นผลงานจากเรา แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นผลงานจากเราเนี่ยเราก็ไม่ถ่ายรูปฟ้องลูกค้าใช่ไหมใครจะบ้าทำใช่ไหมประจานตัวเองนะครับ อ่าเนี่ยนะตรวจสอบดูนะครับ นะ อ่า หลังจากนั้นนะครับ เราก็เปลี่ยนใส่ซีลเฟืองท้ายตัวใหม่
ยกขึ้นมาหน่อยครับ โอเค
นี่นะตัวใหม่เขาก็จะมีจระบีมาให้ ตัวนี้ก็ไม่ถึงร้อยนะครับนะฮะ เออ เหมือนเดิมครับผมก็จะทาจระบีที่ผิวชิ้นงานพอประมาณนะครับเป็นฟิล์มบางๆ นะครับแล้วเราก็นำซีลตัวใหม่เข้าไปใส่นะครับอ่าทาจระบีอีกนิดนึงนะครับที่ผิวขอบของซีล โอเคนะครับอ่าแล้วก็เอาซีลเข้าไปใส่ อ่า อันนี้มีรอยอยู่แล้วนะครับสามจุดไม่เกี่ยวกับผมนะครับเจ้าของก็เห็นอยู่นะครับ อ่าพี่ปุ้ยขอด้ามตัวทีหน่อย
อยู่นี่ครับ
อ่าโอเคขอบใจมากนะครับ อ่าร้านร้านใดจะทำเครื่องมือสำหรับตอกซีลตัวนี้ โดยเฉพาะอะไรเลยก็แล้วแต่นะครับนะแล้วแต่ท่าน อ่านะครับ อ่าโอเคนะฮะซีลเสมอกับตัวแข้งเรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบให้ดีนะครับ อ่า อ่านี่นะครับซีลลงไปเสมอกับผิวสัมผัสของแข้งโดยรอบนะครับสามร้อยหกสิบองศา แล้วไอ้ด้ามตัวทีที่ผมเอามาตอกนี่นะครับก็มิได้ทำให้ขอบของแข้งตรงเนี้ยเนี่ยเป็นรอยแหว่งลงไปอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการเปลี่ยนซีลนะครับเพลาข้อเหวี่ยงด้านซ้าย ซีลเฟืองท้ายนะครับรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i หรือท่านจะเอาไปใช้กับ Honda ตัวอื่นก็ได้นะครับนะก็จะมีขั้นตอนการปฏิบัติงานอยู่ประมาณนี้ หลังจากท่านเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยท่านก็เป่าทำความสะอาดชิ้นงานในห้องนี้แล้วท่านก็ประกอบผู้เล่หน้าผู้เล่หลังสายพาน แล้วก็ปิดฝาครอบเป็นลำดับต่อไป นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะครับเดี๋ยวในรถคันนี้นะครับยังเหลือกลไกสตาร์ทเท้าอีกนะครับ นะถ้าใครดูคลิปตั้งแต่ภาคแรกของ Spacy i นะครับ ดูต่อให้จบนะครับนะฮะ ขอขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับสวัสดีครับ